ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lore Ragnarok รายการที่จะพาคุณมาพูดถึงประวัติตัวละครต่างๆใน Ragnarok Online ฉบับ PC มาในคราวนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับนักบวชชั้นสูง และเรื่องราวความเศร้าที่ยากจะหาเรื่องใดมาเปรียบเทียบ เรารู้จักเขาในนาม Fallen Bishop นานมาแล้วในอดีตครั้งกาลก่อนมีตำนานกล่าวไว้ว่าการสืบเชื้อสายขององค์ราชาคริสเตียนเกลบ็อกที่ 3 ได้ถูกสาปแช่งด้วยคำสาปประหลาด เนื่องจากลูกชายคนแรกของพระองค์มีเครื่องหมายงูปรากฏบนร่างกายของเขา และถูกกำหนดให้ได้รับความตายก่อนวัยอันควร องค์ราชาได้ร้องขอความช่วยเหลือจากคริสตจักรพอนเทล่า หลังจากที่คริสตจักรทราบข่าวความทุกข์ร้อนใจขององค์ราชา จึงได้ส่งนักบวชที่ดีที่สุด3คนเข้าไปแก้ไขคำสาปนั้น แต่การขับไล่ก็หาได้สำเร็จไม่ แต่เคราะห์ร้ายนอกจากจะขับไล่คำสาปไม่สำเร็จแล้ว ยังส่งผลให้ความชั่วอันแปลกประหลาดถูกปล่อยออกมาแทน แต่แทนที่เจ้าชายองค์ที่หนึ่งจะตายลงอย่างสงบ กลับทำให้เจ้าชายทั้ง3พระองค์สวรรคตทั้งหมด แต่ความจริงแล้วเจ้าชายอีก2พระองค์ไม่ได้ตายจากคำสาปใดๆไม่ แต่เป็นเพราะยาพิษที่ผู้ทรยศในพระราชวังแทรกซึมเข้ามาและลอบปลงพระชนองค์ชายทั้งสอง นักบวชทั้งสามกล่าวโทษตัวเองโดยไม่รู้เลยว่าความจริงนั้นได้เกิดอะไรขึ้น และทำการเนรเทศตนเอง หนึ่งในนักบวชหนีไปอยู่เกาะอันห่างไกลและโดดเดี่ยว ที่เรารู้จักกันในชื่อ Nameless Island เพื่อที่จะได้ไถ่บาปที่ตนได้ก่อ เกาะแห่งนี้เป็นเกาะที่เงียบสงบทำให้นักบวชสามารถลืมทุกสิ่งทุกอย่าง และใช้ชีวิตเยี่ยงบุคคลธรรมดา ที่ต้องการจะเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ แต่แล้ววันหนึ่ง นักบวชได้พบเข้ากับเรืออับปางที่มีผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียว นักบวชผู้นั้นได้คอยดูแลและให้ความช่วยเหลือ โดยไม่รู้เลยว่า แท้จริงแล้วผู้รอดชีวิตผู้นั้นคือโจรร้าย และการตอบแทนบุญคุณของโจรนั้น คือการส่งข่าวไปยังกลุ่มสหายโจรและฆาตกรของตน เพื่อเปลี่ยนเกาะที่แสนจะสงบนี้ให้กลายเป็นเกาะแห่งความโหดร้ายและสิ้นหวัง หลังจากนั้นเกาะทั้งเกาะก็พบกับโชคชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง เกาะถูกกลืนกินโดยพลังงานชั่วร้าย และถูกส่งไปยังมิติอื่น หลังจากนั้นเกาะทั้งเกาะก็กลับมาพร้อมกับผู้คนบนเกาะและโจรในรูปแบบของซอมบี้และภูตผี เห็นได้ชัดว่านักบวชถูกทรมานจากการทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าของเขา จากความรู้สึกผิดบาปที่ทับถมกัน กลายเป็นแรงผลักดันก่อกำเนิดปีศาจที่ทรงพลังผู้หนึ่งบนเกาะ นามของปีศาจตนนั้นก็คือ Fallen Bishop